สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังน่าเป็นห่วงนะคะ เด็กๆก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่แมสพร้อมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.6 ศึกษาปี 5 ทุกคนนะคะ เป็นไงกันบ้างทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ครูแนนจะพาเฉลยแบบฝึกหัด 3.2 ถึง 3.5 เลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปดูเฉลยกันได้เลยนะคะ เรื่องการนำเสนอข้อมูลนะคะ มาดูเลยค่ะ แบบฝึกหัดแรก แบบฝึกหัด 3.2 นะคะ ให้นักเรียนตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิ แผนภูมินี้มีชื่อว่าแผนภูมิอะไรคะ 5 อันดับแรกของจังหวัดที่มีผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีสูงสุด พุทธศักราช 2559 นะคะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ ค่ะ จากกราฟเราเรียกว่ากราฟย่นระยะนะคะ ทำไมถึงเรียกว่ากราฟย่นระยะล่ะคะครูแนน เนื่องจากนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า 0 แล้วกระโดดไปที่ 190 เลย คือย่นย่นย่นให้ความกว้างของกราฟไม่สูงมากเกินไปนะคะ ก็เลยย่นไปจนที่ เพราะว่า 0 ถึง 190 เนี่ย ทุกจังหวัดมีเหมือนกันนะคะมาดูข้อแรกเลย โจทย์ถามว่าจังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีมากที่สุดคือจังหวัดจุดๆๆมีผู้ป่วยนะคะ คือจังหวัดนครปฐมนะคะ มีผู้ป่วยนี่เลยนะคะ 329 คนนะคะ ต่อไปข้อ 2 เรียงลำดับจังหวัดที่มีจำนวนผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีจากน้อยไปมาก เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ยนะคะ พิษณุโลกค่ะ ปราจีนบุรี เชียงราย เชียงใหม่ นครปฐมนะคะ 3 จังหวัดที่มีผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีมากเป็นอันดับ 3 คือจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ มีผู้ป่วย 267 คนค่ะ ต่อไปข้อ 4 จังหวัดที่มีผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีมากเป็นอันดับ 1 กับอันดับ 5 มีจำนวนต่างกันเท่าไหร่ คำว่าต่างกันเด็กๆเอาไปทำอะไรกันคะ ปิ๊งปองถูกต้องค่ะ เอาไปลบกันนั่นเองนะคะ มากที่สุดก็คือ 329 และอันดับ 5 ก็คือจังหวัดอะไรคะ พิษณุโลก 100 และอันดับ 3 ขอโทษค่ะ และอันดับ และอันดับ 5 นะคะ 190 จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ลบกันแล้วเหลือ 139 คนค่ะ และมาดูข้อสุดท้ายนะคะ จำนวนผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีจาก 5 จังหวัดมีทั้งหมดจุดๆคนเด็กๆข้อนี้เอาไปทำอะไรกันเอ่ย ค่ะ เอาทุกจังหวัดมารวมกันนั่นเอง 329 บวก 196 บวก 267 บวก 277 บวก 190 รวมเป็น 159 คน มาถึงจุดนี้นักเรียน ถูกต้องกันหรือเปล่าคะ ถ้านักเรียนถูกต้องหยิบปากกาแดงขึ้นมาเลยนะคะ ตรวจไปพร้อมๆกับครูแนนได้เลยนะคะ และเมื่อตรวจเสร็จอย่าลืมนำสติกเกอร์ที่ครูแนนแจกให้ แปะลงหน้านี้ไปด้วยนะคะ 1 ดวงค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 นะคะมีตุ๊กตาอยู่ว่าสู้ๆด้วยนะคะ ข้อ 2 จะบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจาก 5 ประเทศในอาเซียน ที่เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยพุทธศักราช 2560 นะคะ ไหนดูซิมีจังหวัดอะไรกันบ้าง มีประเทศอะไรกันบ้างนะคะ กัมพูชา ลาว มาเลเซีย สิงคโปร์ และเวียดนามนะคะ มาดูเลยข้อแรกนะคะ มาดูเฉลยกันเลยเนาะ เด็กๆทำเสร็จกันแล้วแหละ ครูแนนเชื่อนะคะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อแรกเขาถามว่านักท่องเที่ยวในอาเซียนที่เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากที่สุดมาจากประเทศ มาเลเซียค่ะจำนวน 3,354,800 คน นะคะ ข้อ 2 จำนวนนักท่องเที่ยวจากลาวมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวจากกัมพูชา ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย นักเรียนจะสามารถเห็นว่ากราฟนะคะ ประเทศลาวมีมากกว่ากัมพูชาใช่ไหมคะ มีมากกว่าอยู่เท่าไหร่ก็เอาจำนวนประชาที่มาท่องเที่ยวประเทศลาวนะคะ ลบกับกัมพูชาคำตอบถูกต้องคือ 758,216 คนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 นักท่องเที่ยวจากกัมพูชา ลาว สิงคโปร์ และเวียดนาม รวมกันมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวจากมาเลเซียกี่คน ข้อนี้เด็กๆต้องเอาจำนวนนักท่องเที่ยวจากกัมพูชา ลาว และสิงคโปร์มาทำอะไรกันก่อน มาบวกรวมกันก่อนนะคะ ต้องเอาทั้ง3ประเทศมาบวกกันก่อนนะคะ ได้เท่าไหร่ เอาประชากรนักท่องเที่ยวมาเลเซียมาลบกับที่เรารวมกันได้เมื่อกี้นะคะ คำตอบที่ได้คือ 1,074,852 คนค่ะ ข้อ 4 นะคะ พุทธศักราช 2560 มีนักท่องเที่ยวจาก 5 ประเทศในอาเซียน เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยทั้งหมดกี่คน คำว่าทั้งหมดต้องเอาทุกประเทศมาทำอะไรกันเอ่ย เอามารวมกันถูกต้องค่ะ รวมเป็น 7,784,452 คนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 เรียงลำดับชื่อประเทศตามจำนวนนักท่องเที่ยวจากมากไปน้อย ตามจำนวนนักท่องเที่ยวจากมากไปน้อยอะไรมากสุด มาเลเซียค่ะ ลาว สิงคโปร์ เวียดนาม และกัมพูชา ใครถูกต้องสุดยอดมากเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเอาปากกาแดงมาติ๊กถูกพร้อมติดสติกเกอร์ให้ตัวเองด้วยนะคะ คนที่ผิดไม่ต้องตกใจนะคะ เด็กๆสามารถติดสติกเกอร์ไปได้เลย ถ้าผิดแก้จากผิดเป็นถูกด้วยนะคะ เด็กๆ เพื่อจะได้เข้าใจเนาะเวลากลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัด 3.3 นะคะ อันนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเป็นแผนภูมิเปรียบเทียบนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเปรียบเทียบทั้งหมดด้วยกัน 3 แท่งเลยนะคะ แผนภูมินี้มีชื่อว่า มูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรกรรมพุทธศักราช 2558 ถึง 2560 นะคะ จะมีด้านข้างบอกเนาะว่าสีฟ้าคือพุทธศักราช 2558 สีชมพูหมายถึงพุทธศักราช 2559 และสีเหลืองนะคะ หมายถึงพุทธศักราช 2560 นะคะ แต่ละมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรกรแต่ละชนิดมีอะไรกันบ้างก็มีข้าว ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ไก่แปรรูป ผลไม้และผลไม้สดและแห้งนะคะ ทั้ง3สินค้านะคะ จะเปรียบเทียบกันกี่ปีคะ 3 ปีนะคะ ก็คือพุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2560 นั่นเองนะคะ มาดูเฉลยกันเลย ค่ะ ข้อแรกโจทย์ถามว่า พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2560 สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกลดลงอย่างต่อเนื่อง ลดลงอย่างต่อเนื่อง ก็คืออะไรคะ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนั่นเองนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ากราฟมันสำปะหลังนะคะ กราฟมันสำปะหลังนะคะ จากปี 58 59 60 กราฟมันทำไมดิ่งลงนั่นเองนะคะ และนะคะยังไม่จบข้อ1ยังไม่จบ แล้วเขาบอกว่าและสินค้าที่มีการส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้แก่อะไรบ้าง ก็จะมีอะไรคะ ไก่แปรรูปนั่นเองนะคะ เห็นไหม ไก่แปรรูปกราฟจะเพิ่มขึ้น แล้วก็อะไรอีกอันนึง ผลไม้สดและผลไม้แห้งนะคะ ต่อไปข้อ 2 พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2560 สินค้าที่มีมูลค่าส่งออกมากที่สุดเป็นอันดับ 3 เป็นอันดับ 3 นะคะ เด็กๆจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นอันดับ 3 ให้เด็กๆสมมติว่าเช่นข้าวนะคะ ให้เอาจำนวนของปี 58 บวกปี 59 บวกปี 60 ก็จะเป็นจำนวนสินค้าข้าวที่ส่งออกของทั้ง 3 ปีนะคะ มันสำปะหลังก็เช่นกันรวมกันนะคะ ไก่แปรรูปก็เช่นกัน เอาทั้ง 3 ปีมาบวกกัน ผลไม้สดและผลไม้แห้งก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นอันดับ 3 ก็คือเมื่อเด็กๆทำแล้วอันดับ 3 เฉลยนะคะ ก็คือไก่แปรรูปนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 4 พุทธศักราช 2005 เอ้ย ข้อ 3 ขอโทษค่ะ พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2560 สินค้าที่มีการส่งออกมากที่สุดกับน้อยที่สุดต่างกันเท่าใด มากที่สุดก็คืออะไรคะ ก็คือข้าวใช่ไหมคะ นักเรียนต้องเอา 3 ปีมารวมกันก่อนนะ กับน้อยที่สุดก็คืออะไรคะ ก็คือผลไม้สดและผลไม้แห้งนะคะ เด็กๆก็ต้องเอาทั้ง 3 ปีมาบวกกันก่อน และเอาจึงข้าวกับผลไม้สดและผลไม้แห้งเนี่ยมาลบกันนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ 309,000 ล้านบาทค่ะ ต่อไปข้อ 4 สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกทั้ง 3 ปี น้อยกว่า 200,000 ล้านบาท คือ ผลไม้สดและผลไม้แห้งนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ให้เรียงลำดับชนิดของสินค้าเกษตรกรรมที่มีมูลค่าการส่งออกทั้ง 3 ปีจากมากไปน้อย นะคะ จากมากไปน้อยเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้าง อะไรมากสุด ข้าวนะคะ ต่อไปผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะคะ ไก่แปรรูป และสุดท้ายคือผลไม้สดและแห้งนั่นเองค่ะ สุดยอด อย่าลืมติ๊กถูกให้ตัวเองและใครผิดอย่าลืมแก้ไขด้วยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัด ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ข้อ 2 ใหญ่ เขาบอกว่า ชื่อแผนภูมินี้ก็เป็นแผนภูมิเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะ แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบและมีการย่นระยะด้วยนะคะ แผนภูมินี้มีชื่อว่าปริมาณการรับ จ่ายโลหิตเดือนสิงหาถึงเดือนธันวาพุทธศักราช 2560 แต่ละเดือนเปรียบเทียบอะไรนะคะ สีฟ้าเปรียบเทียบปริมาณรับเลือดนะคะ สีชมพูหรือสีแดงนะคะ เปรียบเทียบปริมาณจ่ายโลหิตนั่นเองนะคะ มีการรับและมีการจ่ายนะคะ เปรียบเทียบรับจ่ายนะคะ ตั้งแต่เดือนสิงหาถึงเดือนธันวาคมนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าข้อแรก เดือนที่ มีปริมาณรับโลหิตมากที่สุดคือเดือน สูงปี๊ดเลยใช่ไหมคะ เดือนตุลาคมนะคะ และเดือนที่มีการ รับน้อยที่สุด ก็คือเดือนอะไรคะ รับน้อยที่สุด เดือน ธันวาคมค่ะ ข้อ 2 เดือนพฤศจิกายนมีปริมาณโลหิตคงเหลือ ข้อนี้ไปทำยังไงกัน นักเรียนก็ไปดูที่เดือนพฤศจิกายนนะคะ รับมาเท่าไหร่ จ่ายไปเท่าไหร่ และคงเหลือเอา2เลขนี้ไปทำอะไรกัน รับ 67,857 จ่ายไป 63,477 นะคะ คงเหลือเอามาลบกันเหลือ 4,380 ถุงนั่นเองนะคะ ข้อ 3 เรียงลำดับ ชื่อเดือนที่มีการจ่ายนะคะ ที่มีการจ่ายจากน้อยไปมาก มีการจ่ายต้องดูสีอะไร สีชมพูนั่นเองนะคะ ต้องดูที่จ่ายนะคะ ก็คือเดือนสิงหานะคะ กันยายน ธันวาคม พฤศจิกายน และสุดท้ายตุลาคมค่ะ ต่อไปข้อ 4 เรียงลำดับชื่อเดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือจากมากไปน้อย นักเรียนจะรู้ได้ไงโลหิตคงเหลือก็เอาแต่ละเดือน รับโลหิตเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่คงเหลือเอาแต่ละเดือนมาลบกัน นะคะ ก็จะทราบว่าแต่ละเดือนคงเหลือเท่าใดนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือเดือนตุลาคมนะคะ มากที่สุดเลยนะคะ สิงหาคมนะคะ กันยายน พฤศจิกายน และธันวาคมน้อยที่สุดค่ะ ข้อ 5 เดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือน้อยกว่า 4,500 ถุง คือเมื่อเด็กๆทำข้อเมื่อกี้เห็นไหม จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราทำทุกอัน เราก็จะสามารถตอบข้อนี้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ และข้อสุดท้ายข้อ 6 ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม มีการรับโลหิตทั้งหมด มีการรับต้องดูกราฟแท่งสีอะไรคะ ต้องดูกราฟแท่งสีฟ้านะคะ เอากราฟแท่งสีฟ้าแต่ละเดือนมาบวกกันนั่นเองนะคะ ทั้งหมดก็คือ 337,527 ถุงนะคะ เด็กๆติ๊กถูกให้ตัวเอง ใครผิดแก้ไขนะคะ แล้วลองใครผิดก็ลองคิดใหม่ดูนะคะ จากเทคนิคที่ครูแนนให้ไป อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองโดยการติดสติกเกอร์ด้วยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ แบบฝึกหัด 3.4 แบบฝึกหัดนี้ฝึกให้เด็กๆเขียนกราฟนะคะ เขียนกราฟ เขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะ นะคะ จากข้อมูลที่กำหนดให้นี้นะคะ เขาบอกว่า ชื่อแผนภูมินี้มีชื่อว่า ยอดขายรถยนต์ทุกประเภท 5 อันดับแรก ประจำปีพุทธศักราช 2560 นะคะ มียี่ห้ออะไรบ้าง และมีจำนวนกี่คันมาดูกันเลยนะคะ มีโตโยต้า 239,551 คัน อีซูซุ 160,570 คัน ฮอนด้า 127,768 คัน มิตซูบิชิ 69,737 คัน นิสสันนะคะ 59,707 เด็กๆนำข้อมูลจาก จากตารางนะคะ ไปเขียนแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะนะคะ ไปดูเฉลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูแนนทำให้ดูนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อไปด้วยว่า นี่ค่ะ เป็นชื่อของแผนภูมิแท่งนี้นะคะ ยอดขายรถยนต์ทุกประเภท 5 อันดับแรก ประจำปีพุทธศักราช 2560 นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆอาจจะทำต่างจากครูแนนได้ สีต่างต่างสีสันตกแต่งให้สวยงามได้เลย และเด็กๆอย่าลืมเขียนข้อมูลจำนวนตัวเลขไปด้วยนะคะ แกน x ก็คือจำนวนคันนะคะ แกน y ก็คือยี่ห้อรถยนต์นะคะ อันนี้คือแผนภูมิ การเขียนแผนภูมิแบบย่นระยะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะย่นจาก0กระโดดไป 50,000 เลย แล้วก็เลยย่นไว้นะคะ เด็กๆสามารถกด stop แล้วดูได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 เขียนแผนภูมิการย่นระยะเหมือนกันนะคะ แผนภูมิแท่งนะคะ จำนวนของอาคาร ชุดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครที่สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2556 ถึงพุทธศักราช 2559 นะคะ มีปีอะไรบ้าง มีปี 2556 2557 2558 2559 แต่ละปีมีจำนวนห้องดังนี้ 2556 มี 50,602 ห้องนะคะ ปีพุทธศักราช 2557 มี 44,208 ห้อง พุทธศักราช 2558 มี 41,186 ห้อง พุทธศักราช 2559 มี 24,835 ห้องนะคะ เด็กๆ เอาข้อมูลจากตารางนะคะ ไปเขียนแผนภูมิแท่งแบบย่นระยะได้ดังนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ เป็นตัวอย่างที่คุณแนนทำให้ดูนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อแผนภูมิไปด้วยนะคะ ชื่อมีชื่อว่าจำนวนอาคารชุดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 ถึงพุทธศักราช 2559 นะคะ สามารถเขียนเป็นแผนภูมิแท่งแบบย่นระยะได้ดังนี้นะคะ อย่าลืมเขียนตัวเลขข้างบนแต่ละแท่งไปด้วยนะคะ แกน x เป็นจำนวนห้อง แกน y เป็นปีนะคะ อย่าลืมใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ละปีพ.ศ. เด็กๆสามารถกด stop และดูกราฟได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัด 3.4 แล้วนะคะ เหมือนเดิมเลย ให้เขียนข้อ 3 ข้อ 3 ใหญ่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดข้อ 3 นะคะ จำนวนผู้ป่วยวัณโรคที่ขึ้นทะเบียนรักษาตั้งแต่พุทธศักราช 2553 ถึงพุทธศักราช 2558 นะคะ 2553 มีจำนวน 64,973 ราย พุทธศักราช 2554 มีจำนวน 63,917 ราย พุทธศักราช 2555 มีทั้งหมด 61,802 รายนะคะ พุทธศักราช 2556 นะคะ มีทั้งหมด 66,423 ราย พุทธศักราช 2557 มีทั้งหมด 71,034 ราย และพุทธศักราช 2558 นะคะ มี 62,154 รายนะคะ นำข้อมูลจากตารางนะคะ เด็กๆ มาเขียนเป็นแผนภูมิแบบย่นระยะได้ดังนี้ค่ะ อย่าลืมใส่อะไรคะ ใส่ชื่อแผนภูมินะคะ แกน x คือจำนวนรายนะคะ แกน y ก็คือปี พ.ศ. นั่นเองนะคะ สามารถเขียนได้ดังนี้นะคะ กราฟย่นระยะนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัด 3.5 แบบฝึกหัด 3.5 เป็นการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ โดยใช้ข้อมูลที่กำหนด แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบหมายความว่าอะไร ในแต่ละอัน ในแต่ละปีต้องมีแผนภูมิทั้งหมดเท่าไหร่คะ 2 แท่งเปรียบเทียบกันนั่นเองนะคะ ในข้อนี้เขาให้เปรียบเทียบอะไร เปรียบเทียบน้ำหนักเฉลี่ยของจำนวนนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ อันนี้เราเรียกว่าตารางสองทางนั่นเองนะคะ โดยดูจากอะไร ดูจากจำอายุปีแล้วก็น้ำหนักของเพศหญิงและเพศชายนะคะ น้ำหนักเฉลี่ยเพศหญิงและเพศชายนะคะ จะดูด้วยกันสองทางก็เลยเป็น ถ้าไปเขียนเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ ก็จะเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ มาดูกันเลยอายุ 6 ปีนะคะ น้ำหนักเฉลี่ยหญิงอยู่ที่ 14 ชายอยู่ที่ 25 กิโลกรัมนะคะ 7 ปีผู้หญิง 26 กิโลกรัม ชาย 28 กิโลกรัมนะคะ 8 ปีผู้หญิง 30 กิโลกรัม ชาย 31 กิโลกรัม 9 ปีหญิง 31 กิโลกรัม ชาย 33 กิโลกรัมนะคะ 10 ปีหญิง 37 กิโลกรัม ชาย 38 กิโลกรัม 11 ปีหญิง 42 กิโลกรัม และชาย 44 กิโลกรัมนะคะ มาดูซิมาเขียนแผนภูมิเปรียบเทียบยังไงกันเอ่ย ปิงปองถูกต้องค่ะเฉียบมากเด็กๆนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนี้ด้วยนะคะ ชื่อมันก็คือน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ อย่าลืมใส่สีตรงนี้ด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆให้ผู้หญิงเป็นสีอะไรเด็กๆก็ต้องระบุตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ระบุตรงนี้นะคะ ครูแนนให้ผู้หญิงเป็นสีเขียวและผู้ชายเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ แกน x ครูแนนให้เป็นจำนวนเฉลี่ย น้ำหนักเฉลี่ยนะคะ กิโลกรัม แกน y เป็นอายุนะคะ ก็มาดูที่ 6 ปีนะคะ7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปี 11 ปี และที่สำคัญเด็กๆเขียนตัวเลขลงไปเลยก็ได้ 6 ปีผู้หญิง 24 ชาย 25 นะคะ 7 ปี หญิง 26 ชาย 27 นั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนตัวเลขในทุกๆปีเลยนะคะ เก่งมากสุดยอดค่ะ ข้อ 2 ค่ะ จำนวนประชากรอายุ 10 ปีในเขตปริมณฑลของกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็เป็นตาราง2ทางเหมือนกัน เปรียบเทียบคือจังหวัดจำนวนคนเพศหญิงและเพศชายนะคะ มีจังหวัดนนทบุรีนะคะ มีจำนวนชาย 6,914 คน หญิง 6,382 คนนะคะ ปทุมธานีชาย 7,143 คน หญิง 6,660 คน สมุทรปราการชาย 7,908 คน หญิง 7,317 คน สมุทรสาครชาย 3,370 คน หญิง 3,160 คน นครปฐม 5,482 คน หญิง 5,184 คน ฉะเชิงเทรานะคะ ชาย 4,539 คน หญิง 4,250 คน ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ เขียนชื่อแผนภูมินะคะ จำนวนประชากรอายุ 10 ปีในเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร และอย่าลืมว่าเราแสดงสัญลักษณ์แต่ละอันเป็นแทนด้วยสีอะไรนะคะ อย่าลืมด้วย ครูแนนให้ชายเป็นสีฟ้า และหญิงเป็นสีส้มนะคะ แกน x จะเป็นจำนวนคนนะคะ แกน y จะเป็นจังหวัดนะคะ เขียนได้ดังนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำเอาของตัวอย่างของครูแนนไปประยุกต์ใช้กับของเด็กๆได้เลยนะคะ ตรวจสอบของตัวเองถูกต้องติ๊กถูกและอย่าลืมให้บัญชีออมใจตัวเองในการติดสติกเกอร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแนนก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ตรวจแล้วมาอวดให้ครูแนนดูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย